สนับสนุนโดยเครื่องดื่มโสมอินซัมแซ่บจริงไม่มโน
เอาละค่ะสุดจัดปนัดดานะคะยังคงอยู่กับผู้ชายที่แซ่บซะเหลือเกินนะคะทั้งบทบาทการแสดงและชีวิตจริงของเขาคุณอาร์ตพศุตม์นั่นเองค่ะจากดารานักแสดงคนหนึ่งนะคะแน่นอนหลายคนบอกว่าตายตายกลายมาเป็นพ่อค้าหมูทอด คุณมาเริ่มธุรกิจตรงนี้ได้ยังไง
ครับ โควิดนี่แหละครับ
เออ
จริงๆผมอยากทำมานานมากแล้ว
อืม
คือก่อนมาเป็นดาราก็อยากทำของขายมาตั้งนานแล้วล่ะแต่ด้วยกรรมวิธีหรือเวลามันไม่อำนวย
ค่ะ อืม
อ่าฮะพอตอนนี้โควิดที่ว่างก็เปลี่ยนจากวิกฤต
ค่ะ
พลิกให้ตัวเองลองมาทำดู
เอาสูตรมาจากไหน
ทำเองคิดเอง
เหรอ
คิดเองหมดเลย
อืม
คิดเองหมดเลย
แต่ตอนแต่ก่อนนะดิฉันไม่ได้เห็นคุณขายหมูทอดนะแต่ว่าคุณคุณก็ขายอย่างอื่นอยู่แล้วนะ
น้ำพริก
ขายน้ำพริกอ่ะ
น้ำพริกคือของแม่ ผมเนี่ยจริงๆนะผมแม่ทำน้ำพริกไม่เป็นเลยแต่รู้ว่าต้องใส่อะไรบ้างแต่ว่าให้ทำกรรมวิธีอะทำไม่เป็น
อ๋อ อืม ค่ะ ครั้งแรกคือทำเนี่ยนะลงทุนไปเยอะปะ
วันแรกลงทุนไม่เยอะครับวันแรกลงทุนประมาณ สี่ห้าพันเอง ค่าหมูสามสี่พันประมาณนี้ครับไม่เกินนี้หมูประมาณแบบยี่สิบโลสันสันสันคอประมาณยี่สิบโล
อืม อืม
ไอ้นี่ประมาณยี่สิบ
อืม
ก็ก็ประมาณสี่ห้าพัน
ค่ะ
อ่าฮะ
สี่ห้าพันบาท
สี่ห้าพันบาท
แล้วคุณไปขายที่ไหน
ที่หน้าตึกน้ำพริกแม่นะฮะ
อืม
หน้าตึกน้ำพริกแม่ที่ที่ทำที่ทำน้ำพริกเนี่ยเขาคือเขาขาย
ค่ะ
มันมีหน้าตึกอยู่แล้วแล้วคนไม่ออกก็เลยก็เลยอ่ะลองขายดูสนุกสนุก
อ่าฮะ
อ่าฮะวันแรกก็
วันวันละกี่กิโล
วันแรกอะสามสี่สิบโลเองแต่พอ
สามสี่สิบโล
พอมันขายดีอ่ะ
ค่ะ
คือมันเป็นเริ่มเป็นบทเรียนเราสอนเองอ่ะ
อ่าฮะ
งก
เออ
สั่งมาร้อยกว่าโล
เออ
นั่งหั่นตั้งแต่เจ็ดแปดโมงเช้า
ค่ะ
ถึงสองทุ่มยังหั่นไม่เสร็จเลย
โหเหรอ
จริงๆคือ เอาหมูสามชั้นมาเป็นเส้น
อืม
ลอกหนังเอง
อืม
ลอกหนังเองไม่รู้
อืม
สมองไม่มีแทนที่จะสั่งโรงเขาลอกหนังให้หน่อย
อืม อืม
หวังดีอยากมาลอกเองอยากลองอยากทำเอง
เออ
สิบชั่วโมงมั้งร้อยกว่าโลยังทำไม่เสร็จเลย
เออ
พอมันงกเสร็จพอมันมันมันเริ่มงก หมูเนี่ยพอมันวางข้างนอกอ่ะ
เออ
มันก็มีกลิ่น
อ่า
มันก็ไม่ดีอ่ะเป็นบทเรียนว่าเราไม่ควรเราไม่ควรตุนหมูนานๆทำวันต่อวันแค่ไหนหมดแค่นั้นไม่ควรงกไม่ควรเหลือ
อืม อืมอันนี้อันนี้อันนี้นะคะคืออะไรหมูอะไร
อันเนี้ย เป็นเป็นหมูสามชั้นทอดน้ำปลา
หมูสามชั้นทอดน้ำปลาอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมที่นางส่งมาให้ดิฉันตอนเที่ยงคืนครึ่ง
ใช่ <laughs> ใช่
สองสามวันติด
เนี่ยอันเนี้ยคือร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ในสูตร
ค่ะ แล้วอันนี้คือความพิเศษมันคือยังไงบ้าง
มันคือ
อ่ะว่ามา
มีความ มีความไม่เค็มมาก
อืม
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนี่ย
อือฮึ
เด็ดมาก อ่าฮะ
นี่ขอเปิดกินนะเนี่ย
ใช่
อืมแต่หอมน้ำปลาเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เฮ้ยทีมงานมีข้าวเหนียวไหมเนี่ยอร่อยมากอยากกิน
ยังมีน้ำพริกด้วยนะกินกับน้ำพริกคือคือผมอ่ะช่วงเนี้ยที่ทำทำขายผมก็จะแถมน้ำพริกแจ่วบองอ่ะเป็นห่อเล็กๆอ่ะไปให้
เออ ค่ะ อืม อืมอืมอืม
เพื่ออ่อยเหยื่อให้คนมาซื้อซื้อน้ำพริกแม่พูดตรงๆเลย
อืม
คือไม่ให้ทั้งขวดเพราะว่ามันมันมันเอาให้มาอ่อยให้เขามาซื้อน้ำพริกแม่
<laughs> อ่า นี่แสดงว่าทำเองทอดเอง
ทุกอย่าง
ปรับปรุงเอง
ทุกอย่างครับคือหมูหมูพวกนี้อันนี้จะเป็นหมูแดดเดียวที่เขาจะไปตากแดด
ค่ะ
ผมก็ลงทุนซื้อตู้อบให้มันสะอาด
อืม
ให้มันสะอาดเลย
อืมนี่วางแผนชีวิตยังไงบ้างเนี่ยอยากแต่งงานไหมเอาถามตามตรง
สุดอยากมีลูกเลยด้วยซ้ำ
ค่ะ
จริงๆผมอยากมีลูกมานานแล้วผมอยากมีลูกมานานแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นน้อง น้องข้ามขั้นไปเลยนะเนี่ยจากที่เราถามคืออันเนี้ยแค่คนในหัวใจมีเป้าผมอยากมีลูกครับเดี๋ยว
จริงๆ จริงๆถ้าเกิด ไม่อยากจริงๆอยากมีลูกเลยจริงๆด้วยซ้ำอยากมีลูกเลย
ไม่ใช่ว่าวันหนึ่งฉันมาต้องมานั่งสัมภาษณ์อาร์ต อะไรตอนไหนเนี่ยเฮ้ยมีลูกมีหลานให้ฉันอุ้มอย่างเงี้ย
เออนึกออกป่ะ อยากมีลูกเลยจริงๆอยากมีลูกเลยแต่แบบ เราเกิดมาในครอบครัวที่มันแบบค่อนข้าง ค่อนข้างอบอุ่นน่ะพี่ว่าค่อนข้างที่จะแบบมีพ่อแม่ผมเราก็อยากให้มันมีมีครบเหมือนที่เรามี
อืม อืม
อ่าฮะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าการที่ไม่ได้มีครอบครัวครบมันไม่ดีแต่ เราจะหาเราจะหา คนที่มาเป็นแม่ของลูกเรายังไง อันนั้นคือข้อยากแล้วเรามีความเชื่อเกี่ยวกับพวกโมเตลูอ่ะ
อืม
มีคนบอกว่าผมว่าเป็นเป็นเป็นต้องบวชก่อนถึงจะเจอ
มิน่าเราจะบวชมิถุนายนนี้
จริงๆผมต้องบวชมาประมาณสามปีแล้วพี่ผมรู้ป่ะแต่ก็ไม่ได้บวชสักทีไม่ได้บวชไม่ได้บวชไม่ได้บวชสักทีจนมาแบบลงตัวเนี่ยพอลงตัวจะบวชโควิดมาเลยจ้า
เออ แม่แม่มีบ่นไหม
<laughs> ไม่บ่น
เหรอแบบอยากอุ้มหลานแล้ว
แม่บอก มีแม่บอกอยากอุ้มอยากอุ้มลูกลูกอาร์ตเพราะพี่อาร์มมีลูกสองคนแล้วพี่ชายมีลูกสองคนแล้วเขาก็เลยแบบ
อืม อ่าใช่ อืม
อยากอุ้มลูกอาร์ตอะ
อืม
อ่ะรอก่อนนะแม่ ก็
รอก่อน
รอก่อนแล้วเขาก็ไม่ได้ว่าแล้วก็บอกดีแล้วก็ก็ไม่มีมันก็จะได้อยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม อยากจะฝากให้กำลังใจคุณหมอหรือคนที่อยู่รอบกายตอนนี้ที่แบบ
นะ
ประชาชนที่อยู่ในภาวะโควิดยังไงบ้างอยากให้กำลังใจเขา
ก็เอ่อ อย่าไปตกอย่าไปวิตกกังวลกับมันเยอะแค่ อ่ะทำรายการ รู้ว่ามันติดทางอะไรอ่ะเราก็ใส่เฟสชิลด์ซะ คนที่ต้องออกไปข้างนอกก็ หลีกเลี่ยงเขาใช้คำว่าหลีกเลี่ยงการสัมผัสอ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยรู้ว่าคนอื่นจับมาก็ไม่ต้องจับมันแต่ถ้าต้องจับ
ก็ทำความสะอาดมืออืม
ก็พกแอลกอฮอล์ไว้ติดมือไว้ล้างมงล้างมือแล้วค่อยแล้วก็อย่าเพิ่งไปจับน่องจับหน้า
ค่ะ
นะครับแล้วก็ พยายามทำตามคำแนะนำของของของ แพทย์เช่น กินร้อนช้อนช้อนเรา
อืม
อ่ากินร้อนช้อนเรา งด ออกจากบ้านให้ใส่แมสป้องกันการกระจายโควิดมีอะไรบ้างโควิดมีติดต่อทางตาจมูกปากก็ระวังตรงนี้นิดนึง
ค่ะ อืม
ติดต่อทางสัมผัสทางมือก็ก็ล้างมือให้มันบ่อยๆด้วยแอลกอฮอล์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็อย่าเพิ่งไปวิตกกังวลแล้วก็บุคลาบุคลากรทางการแพทย์นะครับก็
ค่ะ
มีอะไรที่มันช่วยได้ ก็ direct ไอ จี มาหรือไม่ก็ Messenger Facebook ก็ได้นะครับที่มันช่วยได้ก็สามารถจะช่วยแต่ถ้าเกิดคนรอบนอกที่ มันอยู่ไกลจริงๆจากผมเช่นโอ้โหไปใต้เลยสุดเลยหรือเหนือสุดตะวันออกคืออันเนี้ยต้องขอโทษจริงที่ไม่สามารถช่วยได้เพราะว่าเราก็ไม่สะดวกหนึ่งเคอร์ฟิวออกไม่ได้ด้วยแหละอะไรไม่ได้ด้วยแหละก็แต่ถ้าเกิดอ่ะเป็นส่งเป็นพัสดุไป
อืม
อาจจะแบบ ไปตามหมู่บ้านเล็กๆอ่ะโอเคอย่างเงี้ยพอไหวต้องบอกว่าพอไหวแต่ไม่ได้บอกว่าได้นะ
อืม ค่ะ
ต้องบอกว่าพอไหว ก็ก็พยายามจะช่วยให้มันเต็มที่ครับอืม
เป็นกำลังใจให้กับคุณจริงๆเพราะเห็นสิ่งที่คุณทำมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นวิกฤตไหนก็ตามคุณคือคนหนึ่งที่เป็นคนที่ออกมาทำความดีทุกๆครั้ง
ฮะ
แม้ว่าจะมีเสียงเหน็บแนมบ้างหรืออะไรบ้างแต่คุณสู้อะ
อืม
ใจคุณสู้จริงๆและสู้แม้กระทั่งเรื่องการทำงานสู้แม้กระทั่งเรื่องของการทำความดีเป็นกำลังใจให้กับผู้ชายคนนี้ค่ะคุณอาร์ต พศุตม์ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณครับครับ
เอาละคุณผู้ชมคะสามารถติดตามรายการของเราได้นะคะย้อนหลังทาง Facebook ของสุจัดปนัดดานะคะหรือทาง YouTube นะคะในส่วนของ V6Production Official นั่นเองนะคะแต่ที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมค่ะในช่วงหน้าเรายังมีเรื่องราวดีๆให้คุณผู้ชมติดตามอยู่สักครู่เดียวค่ะ